งกุฎด้วยหรือเปล่าครับคุณพัฒครับ
น้องอิเรนาโรสนะคะอยู่ที่เฮดล่านะคะซึ่งเป็นหลานป้ามนเองเป็นที่รู้จักดีใช่ไหมคะคุณเอก
ก็เป็นน้องสาวของ พี่คุณพัฒน์เองครับ สวยน่ารักมากเลยครับสำหรับน้องอารีนา น้องอารีนามีความสามารถหลายอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเต้นซุมบ้าหรือว่ารำไทย
ซึ่งน้องๆได้เตรียมความสามารถมาอย่างล้นหลามแต่วันนี้แสดงความสามารถไม่ได้นะคะน้องๆเพราะว่าเวลาของเรามัน
มีจำกัดนะครับ
มีจำกัดก็เลย ต้องรวบรัดประกาศออกมานะคะโอกาสหน้านะคะ
โอกาสหน้านะครับคุณพัฒน์ครับ
ค่ะซึ่งน้องอิเรโรสเองนะคะ สามารถที่จะเล่นไวโอลินได้ด้วยนะคะ
และเราก็มี
แล้วก็มีน้องๆสามารถที่จะเต้นซัมบ้าซึ่งมีการหัดเต้นอยู่ข้างหลังแต่เวลาเราไม่พอ
ครับ ครับน้องพัฒน์เราก็มีรางวัลอีกมากมายแจก
เต้นกัมมาสไตล์
แจก ให้แด่น้องๆของเราที่ไม่ได้รับรางวัลนะครับเรามีรางวัลมากมายที่จะแจกเลยนะครับ
ค่ะ
น้องๆไม่ต้องเสียใจนะครับเรามีรางวัลมากมายที่มอบให้แด่น้องๆทุกๆคนเลยนะครับ
ค่ะ ทุกทุกคนทุกท่านเลยนะคะรางวัลของเรามีเยอะค่ะ
ทุกคนสวยหมดเลย
ส่วนสวยน่ารักหมดเลยเลยนะคะปีนี้